สวัสดีค่ะ อีสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับ สวัสดีบ้าวดำครับ
มึงดูค่ะ ปลาสลิดใหญ่ทอดค่ะพี่น้องพุ้นน่ะ เนาะ ซื้อมาอันนั้นค่ะ มึงดูพุ้นน่ะ ซุปหน่อไม้ส้มค่ะ อยากหลายมื้อนี่ กับตำบักแตงเนาะเธอเนาะ
แม่น ตำบักแตง
นี่ แนวสาวเฉิ่มอยาก ซุปหน่อไม้ส้มค่ะ บ่ได้กินโดนละ พริกกี้เอาแฮงแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ กี้นัวๆ น่ะแฮงแซ่บ เฮาสิตำพริกกับปลาทูพร้อมกัน เพราะว่าปลาทูเฮาก็ใส่หลายๆ เลย สาวเฉิ่มมักปลาทูตะ หน่อไม้ส้มขวดเดียวแม่นบ่เนี่ย
ขวดเดียว
พุ้นน่ะพี่น้องมึงดู หน่อไม้ส้มเฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ อยู่ค่ะ ให้มันกุ้มปีอะ ปีนี้บ่เฮ็ดหลาย หมดละ หมดหน่อไม้เฮ็ดละ มีแต่หน่อไม้ส้มที่เฮาเฮ็ดไว้ใหม่ๆ เลยเด้อค่ะ กำลังแซ่บ ตำปลาทูนัวๆ แล้วนะคะ หน่อไม้ส้มลงไป อ่อนดีเนี่ย ยำปุดๆ ปุดๆ ดีๆ เด้หน่อไม้ไผ่ป่าเนี่ยค่ะ เวลาเฮ็ดหน่อไม้ส้มนะ บักเขือต้มเด้อค่ะ สาวเฉิ่มใส่บักเขือต้มหรือใส่บักแข้งต้มก็ได้พี่น้อง แซ่บคือกัน หรือสิใส่ใบขิงใบหยังก็แล้วแต่สูตรผู้มักเนาะค่ะ ส่วนตัวก็ชอบแบบนี้ พี่น้องเพิ่นก็แนะนำมา คือบ่ลองในสาวเฉิ่มอันนั้น สาวเฉิ่มมักสูตรนี้นะคะ แม่นลองละคันมันบ่แซ่บ สาวเฉิ่มก็บ่นั่น แต่ว่าสาวเฉิ่มก็เคยอันกินนำเพิ่นอยู่ดอก ใส่งาใส่ทางบ้านเฮาเพิ่นก็บ่ค่อยได้ใส่กันเนาะ ตำให้เข้ากันเนี่ยค่ะ บัดนี้พี่น้องให้ปลาทูกับเส้นอันหน่อไม้ส้มเข้ากันกับบักเขือ เพิ่นสิเป็นอั่วรั่วเนาะค่ะ คล้ายๆ ป่นหน่อไม้ส้มผู้นี้นี่ แซ่บแล้วพี่น้อง เป็นนัวลงไปว้า <laughs> อันนี้ตั้งใจบ่เนี่ยติ ข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่วพริกป่น ให้พี่น้องอยากได้ก็สามารถสั่งมาได้แล้วเด้อค่ะ เพราะว่าเฮามีแล้วเฮาก็เฮ็ดไปตลอดอยู่ บ่แม่นคั่วไปหลายๆ เด้อ คั่วไปนำ เมนูนี้สาวเฉิ่มจะบ่ใส่น้ำปลาร้าเด้อค่ะ บ่ว่าตอนต้มหน่อไม้หรือว่าหยัง เมนูนี้จะไม่ใส่ปลาร้านะคะ หรือว่าใส่กะแซ่บบุ เพราะว่าสาวเฉิ่มก็บ่รู้ มักแบบนี้เด้อค่ะ นุ่มๆ เหนียวๆ แบบนี้ มา ซอยผักเลย
เสียบเนาะพี่น้อง ลงไปครับ เรียบร้อยหมดเลย
เรียบร้อยแล้ว
ใส่จานนี้เลย งาม ได้เลยแล้วเด้อ
อันนี้ก็คุ้มแล้วเนี่ยพี่น้องเบิ่ง บ่ได้ซีมยากนัวละ ใส่ปลาทูเข้าไปนะแม่นแซ่บโลด <laughs> อย่าว่าหน่อยเด้อ ซุปแต่ละเทื่อน่ะพี่น้อง ขวดหนึ่งน่ะ มึงแม่ กินได้เฮียนหนึ่งก็สิหมดบ่เนี่ยนะ ผู้นะค่ะมาบัดนี้พี่น้อง ดูพี่น้อง แซ่บปะค่ะ มาบัดนี้แนวกิ้วแนวกินเอากระเดียบมาเด้อบัดนี้พี่น้องมึงเด้อมากินข้าวน้ำกันค่ะจะแซ่บปะยี่แรกว่าสิทอดปลาน้อยบัดนี้มีปลานี่อยู่มันสิเน่าเนาะค่ะก็เลยทอดปลาใหญ่ก้อนมื้อน่ะมากินข้าวน้ำกันค่ะ
พี่น้อง
มาเด้อค่ะมากินข้าวน้ำกันบัดนี้พี่น้อง ทุบมาใหม่ ต้ม
นี่ครับ
ขวดนี่เธอล่างปะ
ย่างเลยอยู่
บ่ คือพอดีครับสุด หนัวพี่น้อง มัก
ครับเลย
อยู่บ้านอยู่ซองเขา เดือนนี้เป็นเดือนที่ไม่ค่อยได้ไปลุย
ยังบ่มีอ่ะ
เพราะว่า เราจะมาขายยากพี่น้อง เราก็พักผ่อนน้ำเนาะค่ะ จะไปเบิ้งหมอเพิ่งเลี้ยงเนาะ แล้วปลาสลิดบ้านเขาก็คือบ่ มันคือบ่คือทรงนี่บุ เพราะมีหนอกปะนี่ละติ
เป็นเรื่องของอาหารเนาะ
ผักกระถินกระโปรงประทันในบ้านเราเสริม
จับเลย มันดีพุ่นอ่ะ
เลิศ ตำบักแตงกับเข้ากันเป็นหยังปุ่นล่ะพี่น้องตำบักแตงตำบักทั่วกับปลาทอด แห้งปลาแห้งเขาเด้อค่ะ อยากให้พี่น้องได้ซิมกรอบๆแบบน้อยๆนะกินได้หมด ทอดไปกรอบๆหมดเลย โอ้
เอาไปลุงเจ
หนังมวยนั่นเหมือนละบ่าว
อันนี้ของก่อนเนาะแล้วก็ไปเปิดเอา ดูความเหมือนเนาะ ไว้มองนั่นแหละ
ให้เราไปเอาไปใส่หลัง
ไว้บ้านก่อนเนาะ ไว้ร้านน่ะมันจะเข้าไปเปิดเอาเนาะ
เออต้องกลับไปในบ้านก็ได้
เอาไว้ร้านนะพ่อ
ให้เราล็อกดีๆเด้อล่ะ
สอนมันนี่นะ รูป
ครับ กินนี่ย้ำได้ ว่าก็ว่า คิดฮอดผักแวน เป็นปลาที่ก้างบ่จับกับเนื้อเนาะ
แยกกันเนอะ
ปลาสลิดปลากระเดีย ปลากระเดิดใหญ่สุดบ้านเขาก็มีอยู่เด้ตัวใหญ่ แต่ว่ามันหันแตกกลุ่มแน่เนาะ
บ่หยวบหยวบมัน
ถ้าเป็นกลุ่มก็จะตอนตัวน้อยๆ
บัดนั้นเลยบกนะ บกวาบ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 มันจอยยังงี้ปีนี้เนี่ย
ผู้ปัญญาลงไปนาเพิ่นละแล้วตนเป็นยุบพี่น้อง เข้าแล้วเป็นห่วงตายเต็มอยู่ เข้าตายเกาะห่วง เพราะว่าตอนน้ำมาน่ะ
กำลังมัน
เพิ่นออกห่วงล่ะ น้าห้องอันลุ่ม เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเนาะปั๊มปุ๊บมัน ปีหน้าเพิ่นจะกล้าเฮ็ดบ่พูดหรอ
เฮ็ดก่อน
เขาเป็นเฮากะหวาดอยู่ แต่ว่าอะไรอยู่เราบ่แม่นเจ้าของ ลงเงินต้องแบบเกือบแสนเป็นแสนก็มี มาเลยปั้นเข่ากับค่าน้ำมันเพิ่นยังสู้ได้ ผู้เพิ่น มีรถไถ มันนี่คือบ่มีอุปกรณ์เฮ็ดนาคือเฮาซุมื้อเนี่ยค่ะ ต้องได้จ้างอย่างเดียว ไถตีกะ 600
แจกเลยครับ
มันไม่ 600 มันเป็น 900 ป่ะปีนี้
700
97 จ้ะ 900 ไทยตีน่ะ900เขาจ่ายไปแล้ว ตีไว้เสีย800ซะพี่น้อง สมมติ น้าเพิ่นนั่น100ไร่มันก็เป็นเท่าใดน่ะ
80,000 ไปอีกแสน ลงทุนละ200,000
แต่ว่าผู้บ่ได้นาหลายปานนั้นเพิ่นก็มีอุปกรณ์ครบอยู่ดอกล่ะค่ะ เพิ่นก็คงจะได้เสียค่าน้ำมันเนาะ แล้วก็ค่าปุ๋ย ค่าปุ๋ยน่ะแพง
โอ้ แซ่บๆ อ่ะ วงพันเหรอ กิน
น้องว่าเห็นไหม คุณดำจำต้อยกัน
เลย
เขาต้องซุปเทื่อละ
ขวด
ขวด อ๋อ มันสินัวพอดีพอดี มันสิซ้ำมัน สิซ้ำป่นหน่อไม้ส้ม อันนี้เพิ่นเอิ้นซุปหน่อไม้ส้ม แต่คันซุปหน่อไม้นอนนางก็เฮาใส่ยำเนี่ยนาง
โอ้
โอ้ ดีๆ เห็นบ่ คือเฮาซุปไปขายนั่นน่ะ ขายดีอะ
นี่ ตัดไปต้มเลย
บ่ต้มละ
ต้มเป็นซุปนะ เนี่ย
หน่อไม้นี่อ่อนดี ปอกหน่อดีแล้วฟักเอาคือข่อยเห็นเด้
โอ้ ตำบักแตงเผ็ดอยู่ตัวนี้ สดเอา สดเอา
นี่พี่น้อง สั่นเป็นคูอยู่
แซ่บดี หน้าท้อง
แม่นอัน เขาซื้อโลนึงเลย ตัวสอง สี่ หกตัว หกตัวโลนึง
เจ็ด
เขากินบ่
กินตัวหนึ่งดิ
เขาแม่นจัง
ซื้อตัวหนึ่งดิ แล้วของกินสองตัว
เดี๋ยวตัวด้วย
เพิ่น
เพิ่นขาดตัวน้อยจัง
เพิ่นแกะไปลาบเนาะ เพิ่นเฮ็ดเนาะ
ไม่อยาก
ลาบ
ปิ้งทอดละแซ่บแล้ว อ่อมก็แซ่บเนี่ยปลาเนี่ย พี่ยังไปเอาปลาขอนอยู่นะเฮ้ยน่ะเนาะ มีแต่ปลานี่พี่น้อง แม่นตกไปไง เอามาลงไว้สามมื้อ
บ่อนอยู่มันเป็นปลาสลิดอยู่นี่
ล่ะ
บ่อนอยู่สายบ่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ใช่ไหม กับพาพี่น้องไปเหมาปลาอีกด้วยนะคะ
มันเกี่ยวเขาอะก็เริ่มแม่น
แต่ว่าสิเป็นยังไงบุสุมือ แซ่บเนี่ย เอาล่ะพี่น้อง เข้าจนโกน ปิดตาเหรอ ปิดตานะ เอาปิดตา ปิดติบข้าว
น้ำ
น้ำไม่เหงาหลายแล้วเมื่อวานน่ะ ตักไปฝากพี่เพิ่น หกเนาะ แซ่บเด้อค่ะ เอาละเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้แหละ บัดนี้พี่น้องอิ่มละค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมากินข้าวกินน้ำเนาะค่ะ เฮ็ดแนวอยู่แนวกินนี่ล่ะ แซ่บๆ ตามสไตล์บ้านเฮาคือเก่าค่ะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจนำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ฮักพี่น้องนะคะ